ขายที่นา เนื้อที่ สามสิบหก ไร่ สาม งาน อยู่ในเขตตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านหนองขาม ที่ดินอยู่ติดชุมชน ติดถนนทั้งสองด้าน เข้าออกได้สองทาง ปัจจุบันให้ชาวบ้านเช่าทำนา ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยครับ ขายราคาถูกๆ ทำเลดีๆ แบบนี้ ซื้อเก็บไว้ให้เช่า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ หนึ่งแสน บาท ค่าโอนคนละครึ่ง ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ